น้ำกะทิแตงไทย แตงไทยน้ำกะทิค่ะ วันนี้ทำสอง อันนี้เขาเรียกถ้วยหรือชาม มันใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย มันจะทานได้ประมาณสองถ้วย สองหรือสามถ้วยนะคะ อย่างเงี้ย ถ้วยอย่างเงี้ย ถ้วยคือชามเนี่ยค่ะ ใหญ่ๆ นะคะ เพราะว่ามีพ่อค้าเอาแตงไทยมาขายหน้าบ้าน ผลละ 10 บาทค่ะ ผลละ 10 บาท แตงไทย สีน่าทานมาก ก็เลยปอกทั้งลูกทั้งผลเลยค่ะ ทั้งลูกเลย แตงไทยสุกๆ เนาะ ก็จะได้แตงไทยเนี่ยค่ะ เนี่ย เนื้อสวยงามมากค่ะ เขียวเหลืองนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หาเลยค่ะ หากะทิชาวเกาะมา 250 มิลลิกรัม อ้าว เทลงไปในหม้อ เติมเกลือนิดหน่อย เกลือนะคะ เกลือเค็มๆ นะคะ ไม่ใช่น้ำตาลนะคะ เกลือ เติมเกลือลงไปหยิบมือหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป ใส่แตงไทยที่ปอกเปลือกแล้วเอาไส้ออกลงไปนะคะ ใส่น้ำตาล นี่ค่ะ เขาเรียกน้ำตาลโตนด ใส่ประมาณหนึ่งกำมือแบบนี้ค่ะ กำประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะได้ น้ำตาลโตนดนะคะ รอให้มันเดือด แล้วก็คนนิดหน่อย เพื่อให้น้ำตาลละลาย เพื่อให้กะทิเดือด เพื่อให้เกลือละลาย ไม่นานเลยค่ะ ทำแล้วก็รีบปรุงเลยค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบเนี้ย ปรุงนี่คือหมายถึงว่ายกขึ้น <laughs> นะคะ ลองชิมดูซิว่ามันจะแซ่บ มันจะหวาน มันหวานแบบน้ำตาลโตนดกัน มันอร่อยจน จะบอกเป็นขนมที่ทำง่ายนะคะ เขาเรียกว่าขนม พอเอาใส่ลงไปในปากจะเห็นได้ความมัน ได้น้ำตาล กลิ่นน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็มันเนียนๆ ตาลโตนดนี่เขาทำจากอะไรคะ น้ำอ้อยหรือเปล่า ลูกตาล ลูกตาลเนาะ น้ำตาลโตนด มันไม่หวานนะ มันไม่หวานแบบน้ำตาลปี๊ดๆ นะคะ มันหวาน มันๆ หวานแบบมะพร้าวอะค่ะ มันทำให้แซ่บ เป็นขนมที่รับประทานแล้วลืมกลืน <laughs> นะคะ เพราะมันอร่อยมากเลยค่ะ มันลืมกลืนนะคะ ตอนนี้ขอบอกว่ายังอุ่นๆอยู่เลย เพิ่งยกมาแล้วก็นึกได้ เอ้ย เรามาเล่าให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆฟังดีกว่าว่า วันนี้เราทำแตงไทยน้ำกะทิ ใส่น้ำตาลโตนดแซ่บ เอามาโชว์ค่ะ เผื่อจะนึกเมนูนี้ออกแล้วไปทำทานกัน ใครขยันก็มาทานด้วยกันนะคะ <laughs> นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วไม่ได้ทานเย็น ไม่ได้ใส่น้ำตาลทาน ไม่ได้ใส่น้ำแข็ง ทานอุ่นๆ ก็จะอร่อยอีกแบบเลยค่ะ รับประทานด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ